สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับเรื่องเครื่องที่ใช้ในการทำ lab นะครับของผม นะครับ ก็เครื่องนี้จริงๆก็ใช้มาได้สักพักละหลังจากย้ายไปย้ายมานะครับ ก็เลยวันนี้มาอัปเดตให้ดูกันดีกว่า นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ในเครื่องนี้นะครับ ผมก็อย่างตอนนี้ลองปกติผมจะไม่ได้รัน VM เยอะขนาดนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะผมเท่าที่ผมเกาะในกลุ่มดูนะในกลุ่มที่เกี่ยวกับทำเครื่องเนี่ยจริงๆสมัยนี้เขาเล่น VM กันหนักกว่าผมอีกนะบางเครื่องซื้อมาทำบอทใช่ไหมเอามารันสัก หลายหลายๆอันเลยนะครับมาทำบอทมาทำอะไรกันนะครับอันนี้ก็คืออยากจะแชร์ให้เห็นในแง่ของที่เอามาใช้ทำ lab แล้วกันนะมันจะมีเครื่องที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับมีเครื่องที่เป็นหลายบทบาท นะครับเหมือนอย่างที่เห็นในจอเนี่ยนะครับที่เห็นในจอเนี่ยมันก็จะมี นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 เครื่องนะครับมี 8 virtual machine รันอยู่ นะครับไอ้ถ้าเกิดดูจากไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ตัวมันเองเนี่ยนะครับก็มีเป็นเครื่อง AMD Ryzen 7 นะครับ 5700G นะครับ แล้วก็มี8 core 16 thread นะครับ ก็คือแล้วก็ Memory เครื่องนี้ผมใส่เข้าไป64 กิกนะครับ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับก็จริงๆก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าจำนวน core เนี่ยมันพอไหมนะครับสาเหตุหนึ่งที่วันนี้มานั่งย้อนดูตรงนี้ก็คือ ก็ต้องการดูเหมือนกันแหละนะครับว่าจริงๆเนี่ย CPU ที่เรามีหรือว่าตอนนี้ bottleneck ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนมากกว่า นะครับก็จริงๆนะโดยรวมเนี่ยนะครับไปมาแต่ส่วนใหญ่ผมปกติแล้วเวลาผมทำ lab ผมก็ไม่ได้สตาร์ทนะครับเยอะขนาดนี้หรอกนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่ามีการ start server นะครับ start ที่เป็นตัว Windows ขึ้นมานะครับแล้วก็ start product ของ Tenable 2 ตัวนะครับที่เป็นตัว Tenable SC ใช้ในการสแกนนะครับกับตัวTenable OT นะครับที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ OT Security อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี start ลักษณะที่เป็น endpoint เป็นเป้าหมายนะครับเอาไว้สแกนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้เนื่องจากว่ามัน idle อยู่นะครับ idle อยู่ยังไม่ทำอะไรเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเดี๋ยวสมมุติลอง ให้มันมี activity สินะครับ CPU มันจะขึ้นไหมนะไหนลองดูซิ นะครับพอเราเริ่มมี activity เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าCPU มันก็จะ เริ่มขึ้นอยู่บ้าง จริงๆเนี่ยในเบื้องต้นนะ ที่ผมเจอเนี่ยนะตอนนี้เดี๋ยวผม สลับให้ดูตรงนี้ก่อนเลยละกัน นะครับ จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เรากดเนี่ยนะมันก็โอเคนะเวลาเรากดไปที่ตัว GUI อย่างเงี้ยนะครับมันก็response ค่อนข้างเร็วนะครับก็ response ค่อนข้างเร็วนะเห็นพวก ไอ้ data ที่มันโชว์มาเนี่ยก็ถือว่าเร็วเลยนะครับถือว่าเร็วพอสมควร นะหรืออย่างตัว อันนี้เป็นตัว OT ใช่ไหม อันนี้ตัว ในแง่ของตัวเนี่ยเห็นไหมส่วนใหญ่ก็โอเคนะครับก็ยังพอไหวอยู่นะแต่ถ้าเกิดสังเกตดูนะครับสังเกตดูเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวขอสลับไปที่รีโมทอีกทีหนึ่ง นะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะไอตัวที่เป็นตัวกินมากกว่าเนี่ยนะครับ จะโหดเล็กน้อยคือ Memory นะ64 กิกเนี่ยจะหมดแล้วนะครับจะเห็นว่า 64 กิกเนี่ยก็เลยคิดเหมือนกันนะแต่ CPU เนี่ยจริงๆก็คือตัว CPU เองเนี่ยไม่ได้กินขนาดนั้น เคยคิดเหมือนกัน นะครับว่าตอนนี้จริงๆที่เลือกระหว่างAMD นะครับเลือกระหว่างตัวAMD กับตัวIntel นะครับมันก็มี 2 ค่ายใช่ไหม ผมไอ Intel Gen 12 เนี่ยมันก็โอเคนะครับในเรื่องของจำนวน core อะไรก็ใกล้เคียง แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยอยากไปยุ่งเรื่อง P core E core อะไรเงี้ย คือ AMD เนี่ยมันดีอย่างก็คือว่า core ของมันเนี่ยก็คือที่มันบอก 8 core เนี่ยมันก็ 8 core เรียกว่าเป็นเหมือน8 core เต็มๆเลยนะครับ ก็เลยใช้อันนั้นไปก่อนนะลองใช้นี่ไปก่อน 8 core 16 thread เปิดตัว VT ของเขา ก็โอเคนะครับก็ใช้งานได้ เพราะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยเคยคิดเหมือนกันนะครับจะไปพวกอะไรนะไอตัว EPYC ของเขาเนี่ยนะครับไอ EPYC อาจจะเกินไปหน่อย ไปพวก Threadripper อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอย่างฝั่ง Intel เนี่ยก็เป็นพวก อะไรนะ Xeon ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตอนนี้ที่ผมทำงานเนี่ยผมไม่ได้ลักษณะที่ว่าเปิด bot เนี่ยตอนที่ก็เจอกันใช่ไหมที่เขาใช้กันเยอะๆเนี่ยเขาจะเปิด bot หลายๆเครื่องนะ start Windows มาสัก 20-30 เครื่องอะไรเงี้ยผมยังไม่ขนาดนั้น นะครับผมจะเป็นเพราะงั้นผมก็เลยมองว่าจริงๆ ตอนนี้ตัวของผมเนี่ยน่าจะพออยู่นะครับตัว CPU เนี่ยน่าจะยังพออยู่ นะครับก็จะมีมาติดตรง Memory เนี่ยแหละ <laughs> Memory ตัวเนี้ย นะบังเอิญ นะครับจะเห็นว่า Memory นี่ค่อนข้างเต็ม และอุณหภูมิล่ะอุณหภูมิเป็นไงนะครับอุณหภูมิเนี่ยจะเห็นว่า CPU เนี่ยร้อนประมาณ 50นะเดี๋ยวผมขอเช็คอุณหภูมิตอนนี้พอดีผมเปิดแอร์นะครับผมเปิดแอร์อุณหภูมิห้องเนี่ย27 CPU 50 นี่ก็ถือว่าโหดเหมือนกัน แต่ช่วงเนี้ยนะครับต้องยอมรับอย่างเดี๋ยวลองดูตรงนี้สิ คือบังเอิญตอนนี้นะครับAMD เนี่ยมันเรียกว่า AMD จะเป็น CPU ที่แปลกกว่า Intel นิดนึง นะ AMD เนี่ยเขาจะพยายามเลี้ยงไฟนะครับเขาจะพยายามเลี้ยงไฟไว้ เพราะงั้นคืออุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับในตอน idle เนี่ยมันจะประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นคืออุณหภูมิตอนนี้นะครับที่ของเราเนี่ยนะครับเป็น 50 เนี่ยก็เลยยังดูเหมือน นะเหมือนจะปกติอยู่นะครับเหมือนจะยังแบบไปปลายขอบๆแล้ว แต่โดยรวมก็คือถือว่าร้อนแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าไอตัวCPU เนี่ยนะครับก็คือ 50 นะตัว core ก็ 40 กว่า ถือว่าร้อนเลยทีเดียวนะก็ค่อนข้างกังวลเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คือมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะครับที่ยังไม่แย่ขนาดนั้นนะครับก็จะอันนี้พอดีผมใช้ลักษณะที่เขาเรียกเป็นชุดน้ำปิดนะครับ ทำไมถึงไม่ใช้พัดลมนะครับก็จริงๆด้วยเคสข้อจำกัดของเคสเองเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะให้ดู detail ว่าผมมีอะไรนะครับก็เลยใช้นี้ นะอุณหภูมิของน้ำของเหลวเองเนี่ยก็ 35 ปกติแล้วเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าเป็นชุดน้ำเปิดนะพวกท่อยางอะไรเงี้ยเขาก็จะระวังไม่ให้เกิน 50 นะครับแต่ในแง่ของชุดน้ำปิดเนี่ยนะครับเขาก็น่าจะดีไซน์อะไรของเขามาเองแล้วระดับหนึ่งแหละนะครับตอนนี้ก็เป็นโหมดปั๊มแบบเป็น silent ธรรมดานะครับลักษณะการหมุนเวียนน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะสมมติเราเปิดขึ้นมา ก็อาจจะช่วยอยู่บ้างนะครับถ้าเกิดเราน้ำมันปั๊มเร็วขึ้นนะเพราะจริงๆปัญหาของชุดน้ำปิดเนี่ยคืออย่างที่เคยเล่าให้ฟังเนี่ยว่าน้ำมันปริมาณมันน้อยแล้วของเหลวที่วนในระบบเนี่ยมันน้อยนะครับมันก็อาจจะเป็นที่ต้องใช้ความเร็วนะฮะจะเห็นว่าอุณหภูมิเริ่มลดละ นะครับแล้วก็คือเราอาจจะต้องใช้ความเร็ว แต่มันจะไม่ได้ช่วยมากหรอกเพราะว่ามันอาจจะติดที่เรื่องของเคสเองด้วยแหละนะครับ โอเคเดี๋ยว ให้ดูดีกว่านะครับว่าตอนนี้ไอ้ส่วนประกอบผมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เริ่มจากเคสเลยนะครับผมใช้ของ Kuga นะครับ Dust 2 สาเหตุเดียวเลยจริงๆนะครับที่เลือกเคสเนี้ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันทนนะเพราะว่าไอเดียของผมเนี่ยผมจะยกอุปกรณ์ตัวเนี้ยคือจริงๆเนี่ยเคสไอ้ที่ผมใช้เนี่ยเขาจะเรียกเป็น ITX นะครับมันจะเป็นลักษณะของเคสที่เมนบอร์ดเล็กหน่อยนะครับ ที่เลือกตัวนี้เลยเนี่ยก็คือมันดูทนทานแน่นอนรอบนี้เป็นแข็งพลาสติกแข็งหมดเลยเป็นโลหะแข็งหมดเลย นะครับมีหูหิ้วเรียบร้อยนะครับก็เหมือนที่เขาดีไซน์มานะเขาบอกของเขาเนี่ยทนสุดๆนะ solid มากๆนะ handle ก็แข็งแรงจริงๆมันก็มีอีกหลายรุ่นนะที่คล้ายๆเงี้ยที่มีหูหิ้วนะครับ แล้วตัวนี้เองเนี่ยนะครับก็ซื้อมาแรกๆด้วยแหละนะครับไม่ได้คิดอะไรมากแต่โดยรวมผมก็ยังโอเคนะในเรื่องความทนอันนี้ยอมรับได้เลยนะครับแล้วก็มันมีสล็อตออกมาให้เราต่อนะบางคนก็เอาไปต่อจอนะแต่เรื่องเนี้ยเครื่องตอนนี้เครื่องของผมเนี่ยมันเป็น lab นะ แล้วก็ผม run เซิร์ฟเวอร์เป็นส่วนใหญ่นะครับ VGA ผมไม่ต้องสนใจมาก GPU ไม่ต้องสนใจมากนะครับเพราะงั้น ผมใช้ไอตัว 5700G ใช่ไหมผมก็ใช้เป็น on board ของเขาไปเลยนะครับเพราะงั้นในพอร์ตเนี่ยที่โยงออกมาเนี่ยนะครับผมก็เอาต่อ LAN card อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าเมนบอร์ดที่ผมใช้เนี่ยมีพอร์ตเดียวนะครับผมก็มีตัวนี้ขึ้นมาอีกพอร์ตหนึ่ง นะครับก็ใช้รูปแบบคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นชุดน้ำปิดนะครับ ที่ผมตัดสินใจเลือกนี่จริงๆก็คือ 1 มันทนใช่ไหม2ไอ้ด้านบนเนี่ยมันรับหม้อน้ำถึงขนาด140คูณ140นะครับเท่ากับ280นะก็คือด้วยตอนนี้จริงๆมันระบายอากาศแค่ตรงนี้ระบายความร้อนแค่ตรงนี้เองนะครับเพราะงั้นเราก็ไม่มีทางเลือกมากนะ แต่ก็เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะจุดเด่นของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำคือ เราอาจจะเกือบไม่ต้องแคร์เลยก็ได้นะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าจุดถ่ายเทความร้อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ละอยู่ด้านนอกละ นะถ้าบางทีเราใช้เป็น CPU ใช่ไหมเราก็ต้องหวังให้ลมมันเข้ามานะมาถึง CPU นะครับแล้วก็ไอ้ภาพเนี้ยนะตอนแรกดูเนี่ยโหน่าสนใจมากนะ GPU ก็เป่า power supply ก็เป่านะครับ CPU ก็เป่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็คือไอ้รูปนี้ก็แปลกๆนะเพราะว่ารูปนี้เขาก็โชว์อยู่แล้วว่ามันเป็นชุดน้ำแล้วพัดลมมันจะมาตรงไหนนะเพราะงั้นอย่าไปเชื่อไอ้รูปพวกนี้มากนะดูดีเลยนะครับพัดลมเข้า CPU ไอ้เข้า PSU แต่ทุกวันนี้ power supply เนี่ยนะครับมันจะมีโหมดที่เรียกว่าเป็น 0 dB ใช่ไหมก็คือตัวมันเองเนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันจะยังไง พัดลมมันจะไม่หมุน นะถ้าเกิดมันไม่ร้อนจริงๆ ใช่ไหมครับ มันเป็นการไปลดเสียง นะครับเพราะ supply ของผมเนี่ยก็ตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้ละนะเราไม่มี GPU ไม่มี PSU นะครับเพราะงั้นลมเนี่ยก็คือหวังแค่ไอตัวข้างบนนี้อย่างเดียวนะครับเพราะงั้นเคสเนี้ยนะครับอย่าคิดเลยว่ามันจะระบายความร้อนดีนะครับระบายความร้อนแย่มากนะครับ100%แต่ก็คือ มันก็คือก็ต้องหาทางเลือกของมันไปนะครับ ก็ต้องลองดูซิ ตอนนี้ก็วิ่งด้วยใส่หม้อน้ำข้างบน นะครับ280 ของ ตัวนี้นะครับของ NZXT ก็ไม่เลวนะครับก็ไม่เลวก็พอเอาไหวเหมือนกันนะแต่ก็มีหลายคนเขาก็บอกว่าพัดลมตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับถ้าเราเปลี่ยนพัดลมไปเนี่ยก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับผมก็เห็นด้วยนะตัวนี้ในแง่ของประสิทธิภาพเนี่ยไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอไหวนะเหมือนตัวเลขที่เราเห็นเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมมาเริ่มประกอบเนี่ยของมันขาดนะครับเมนบอร์ดที่เป็น ITX เนี่ยเหลือแต่ของตัว ไอตัว Aorus เนี่ยนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เลวจริงๆก็ไม่เลวหรอก Gigabyte เนี่ยก็ใช้ได้ อันนึงที่ผมชอบมากๆของไอ้บอร์ด Gigabyte ตัวนี้นะครับก็คือว่าเขามีพอร์ตนะครับที่ใช้ในการเรียกว่าอะไรถ้าเกิดสมมติ BIOS มัน fail อัปเดตมัน fail อย่างเงี้ยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มันมีพอร์ตที่เราสามารถ ไม่ต้องต่อ CPU ไม่ต้องอะไรเราก็สามารถอัปเกรด BIOS ได้นะครับก็นี่ก็คือเป็นอันหนึ่งที่ผมชอบ นะครับ ก็จริงๆก็คือนอกจากที่ว่ามันไม่มีของแล้วเนี่ยนะมันก็โอเคแหละนะครับไอ้ก็ใช้บอร์ดนี้อยู่นะครับแล้วก็ มีใส่ตัว storage เป็นไอตัวM2 นะครับ SSD M2 นะ NVMe นะครับใส่เข้าไปตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีไอ้สล็อตข้างล่างเนี่ยนะเราก็ใส่เข้าไปนะโยงสายเข้าไปเขามีสายมาให้แล้วแต่เป็น PCIe 3 เท่านั้นนะครับแต่ก็พอดีผมต่อแลนผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็พอจะใส่ได้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะที่ใช้ก็คืออย่างที่เรียนนะครับมันเป็นตัวAMD ใช่ไหมนะก็ใส่ AMD เข้าไป นะครับก็โดยรวมก็โอเคนะโดยรวมก็ไม่ติดอะไรนะด้วยตัว NZXT ไอตัว cooler ของผมเนี่ยที่เป็น AIO All in One เนี่ยก็ไม่ชนเท่าไหร่นะครับแล้วตัวนี้จริงๆเนี่ยนะครับ เขาจะมีใส่ SSD ได้2ที่นะครับนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเนี่ย SSD มันซ่อนอยู่ใต้ตัวนี้เลยนะครับมันเป็นพัดลมนะครับที่เป่าทั้ง ตัว PCH นะที่เป็นชิปเซ็ตของเขานะครับแล้วก็เป่าตัว M2 แล้วมันจะมีให้ใส่ข้างหลังได้ด้วยนะครับใส่ข้างหลังได้อีกตัวหนึ่งนะครับมีรูปไหมเนี่ย มันจะมีให้ใส่ SSD ข้างหลังได้อีกตัวหนึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ นะครับผมยังไม่ได้ใส่ก็เลยจะค่อนข้างตอนนี้เป็นปัญหาเรื่อง storage นี่แหละเป็นตัวหลักเลย ตอนนี้ที่ใส่อยู่นะครับไอ้เคส Cougar เนี่ยนะครับ มันจะให้เราใส่พวกดิสที่เป็น 2.5 นิ้วเนี่ยแปะอยู่ตรงเนี้ยได้ข้างละอันนะครับ ตอนนี้ผมก็แปะที่เป็นตัว SSD เข้าไปนะครับ1อัน เพราะงั้นผมจะมีstorage อยู่ประมาณ 2 อันนะครับที่เป็น SSD กับที่เป็นตัว M2 นะครับ ตัวนี้มันจะมีให้เสียบอยู่ข้างหลังได้นะครับถ้าเกิดใครประกอบเรื่องพวกนี้นะ ไอ้เรื่อง fan header เนี่ยนะสำคัญนับดีๆเลย นะแล้วก็ยิ่งมาใช้ NCST เนี่ยนับเรื่อง USB ด้วยนะครับ มันจะมีพอร์ตเยอะไปหมดเลย นะครับก็แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะไฟเฟยผมก็เฉยๆนะไฟไม่ติดก็ช่างมันนะก็ไม่ต้องเสียบก็ได้ นะแหมเขาก็พยายามพูดถึงเรื่องintelligent อะไรเงี้ยนะมันก็เนี่ยตรงนี้ที่ผมชอบนะครับมันมี quick flash นะครับคุณสามารถเอาถ้าเกิดสมมติเกิดมีความผิดพลาด ซึ่งผมได้ใช้ฮะ <laughs> ตลกดีนะครับก็ได้มีการอัปเดตไปแล้วมัน fail นะครับสุดท้ายก็ได้มาใช้วิธีนี้แหละนะครับใช้ในการ recover นะครับมันมีปุ่ม quick flash นะมีปุ่ม clear CMOS ให้นะครับถ้าเกิดใครชอบเรื่อง overclock เนี่ยนะแต่บนไอตัว ITX เนี่ยคงเราคงไม่หวังอะไรมันมากนะครับในการ overclock แต่ก็ถือว่าเป็นเมนบอร์ดASUS ยังไม่มีเลยนะครับไอพอร์ตตรงเนี้ย นะครับผมว่าตรงเนี้ยตัวของ Gigabyte นะครับตัว Aorus เนี่ยทำได้ดีพอสมควรเลยแหละ นะครับก็โดยรวมก็ไม่เลวหรอกนะครับก็ไม่เลวก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็ CPU ของที่เรียนนะครับใช้ตัว 5700G นะครับเป็น 8 core base clock อยู่ที่ 3.8 นะผมก็ไม่ได้ไปแตะอะไรมันนะครับก็ปล่อย base clock ไปนะเขาบอกว่าพลังนะ TDP ของมันเนี่ยประมาณ 65 วัตต์นะครับเพราะงั้นตัว ไอตัวอะไรนะตัว power supply ผมเนี่ยผมใช้ของที่เป็นตัวSFX นะครับมันก็พอไหวนะครับผมก็เลย750 วัตต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะก็เลยโอเค แล้วยิ่งไอ้การ์ดผมก็ไม่ได้ใช้ด้วย นะครับเนี่ย max อยู่ที่ 95 นะครับถ้าตราบใด CPU ไม่ถึง 95 เนี่ยนะครับมันก็จะไม่มีอะไร นะครับเนี่ยไอ้ CDP มันอยู่ลดตั้งแต่พวกนี้ลงมานะครับเป็นซ็อกเก็ตนะเป็นพอดีนะครับไอ้เครื่องนี้ก็เป็น PCIe 3 พอดี ไอ้ chipset ที่เป็น G เนี่ยนะครับตระกูล G เนี่ยมันได้การ์ดจอ bundle มันมี GPU ใน CPU ก็จริงนะที่เขาเรียกเป็น iGPU อะไรพวกเนี้ยนะแต่ว่าคือมันจะเป็น PCIe 3 เท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครอยากเล่น PCIe 4 เนี่ยนะก็ต้องไปหา CPU PCIe เนี่ยมันขึ้นกับ CPU นะครับขึ้นกับ CPU ที่เสียบเข้าไปบนบอร์ดนะนอกจากบอร์ด support แล้วเนี่ยไอ้ตระกูล G เนี่ยนะครับมันจะเป็น PCIe 3 เท่านั้นนะแต่ก็อย่างที่เรียนนะครับ แต่มันต่างกันเยอะนะ PCIe 3 กับ 4 เนี่ยนะถ้าเกิดไปเสียบการ์ดจอแล้วเล่นการ์ดจอหนักๆนะฮะแต่พอดีของผมเองเนี่ยผมใช้ on board นะเนาะนะพวกนี้ก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ เออไม่มีอีกอย่างนะไอ้ System Memory เนี่ยเราอย่าไปเครียดมากนะบางทีเขาบอกว่า Max มันอยู่ที่ 3,200 ใช่ไหมแต่ความเป็นจริงมันก็พอไหวแหละนะครับ อย่าง Memory เนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้นะครับของ Corsair นะครับก็ใช้ตัว 64 กิกนะครับเป็น 2 แผ่น ต้องดูดีๆนะครับอันนี้พอดีรูปมันโชว์แบบรุ่นที่เป็น 4 แผ่นนะผมซื้อรุ่นที่เป็น 2 แผ่น นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราซ็อกเก็ตเราอะซ็อกเก็ตเรามีแค่ 2 ใช่ไหมนะซ็อกเก็ตเรามีแค่ 2 ก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ไปตันอย่างนี้แหละนะครับว่าเฮ้ยมันไปกว่านี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ถ้าเกิดดูอย่างที่โชว์เมื่อกี้ Memory 50 กว่ากิกแล้วเนาะนะถ้าเกิดจะไป ผมก็เลยต้องมีอีกเครื่องหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เลยต้องงอกมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะเผื่อพอดีถ้าเกิดมีการ test มากกว่านี้นะครับอาจจะต้องมี endpoint นะแต่ก็คือเราก็ต้องแลกมานะครับใช่ไหมแลกมาด้วยในแง่ของ ตัวเรียกว่าอะไรดี compact ความเล็กของมัน แล้วก็ความที่เรายกไปไหนมาไหนได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็คือยังติดอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะต้องหา จริงๆ 128 กิกมันก็น่าจะมีนะ แต่ว่านะ เนี่ยตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะหายากพอสมควรนะ แต่ก็มีเหมือนกันนะ แต่ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า คือบางทีเนี่ยนะถ้าเรายัดเซิร์ฟเวอร์เยอะเข้าไปเกินไป มันก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นพอดีแล้วก็ได้ นะแต่จริงๆเนี่ยผมก็ยังมีเครื่องใหญ่ๆอยู่นะกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดเป็น lab ที่ไม่ได้ยกไปไหนเนี่ยนะครับก็อาจจะประกอบเครื่องที่ เป็น core เยอะหน่อยนะอย่างพวกไอ้ 5900X อะไรเงี้ยนะครับหรือว่า 5950X นะครับแล้วก็ Memory 128อะไรแต่ตอนนี้ ด้วยที่มีอยู่ตอนนี้มันพอแล้วนะครับมันพอที่จะวิ่งได้แล้วนะอย่างดูสเปคเครื่องที่ผมวิ่งนะครับคร่าวๆเนี่ยอย่างตัวที่เป็นตัว Management หลัก Tenable SC เนี่ย นะสเปคมันก็ประมาณใช้4 core นะประมาณ4 core นะครับใช้แรม8 กิกปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง storage จริงๆนะครับเนื่องจาก storage นอกจากที่มันใช้เก็บแล้วเนี่ยนะ มันยังเป็น storage ที่สมมติเราทำ snapshot เงี้ยนะครับเราทำ snapshot เราทำอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องมีอีกนะหรืออย่าง Tenable OT นะครับตัวเนี้ยมันก็ใช้ storage ใช้เลยพอสมควรเหมือนกันนะครับอย่างที่เรียนตอนนี้มันก็รันได้ไม่เร็วนะครับในหลาย ๆ ตัว นะครับมันก็ connect นะครับกับ ในแง่ของตัว เรียกว่าอะไรดีตัวสแกนเนอร์เนี่ยนะครับตัว Nessus Scanner เนี่ยได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเพราะงั้นตอนนี้ในสเปคเนี่ย ผมปกติผมวิ่งพวกนี้นะผมก็ไม่ได้เปิดแอร์นะครับไออุณหภูมิมันเนี่ยนะครับมันก็พอไปไหว นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็โอเคระดับหนึ่งแหละนะเดี๋ยวให้ดู นะครับ ถึงตอนนี้มันลดเหลือ 47 ละใช่ไหมเมื่อกี้เราไป เร่งนะครับเราไปเร่งในแง่ของปั๊มให้เร็วขึ้นนะครับเราก็จะเห็นอุณหภูมิของน้ำอุณหภูมิของ CPU เนี่ยลดลงละ นะครับอุณหภูมิของน้ำก็ยังอยู่ในเกณฑ์นะตัว GPU นี่ก็คือ iGPU ในตัวของมันเองนั่นแหละนะครับ ก็โดยรวมก็โอเคนะครับมันก็ยังพอไหวอยู่อย่างพัดลมเนี่ยนะครับพัดลม speed ของมันเนี่ยนะครับมันจะวิ่งอยู่เอ๊ะตัวนี้อ๋อตัวนี้มันดึงมาจากปั๊มนะครับพอดีผมไม่ได้เสียบ <laughs> จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะครับบางทีไอ้เรื่องซ็อกเก็ตอะไรมันเยอะใช่ไหมบางทีเราก็ไม่ได้เสียบตัวมอนิเตอร์ อ๋อไม่สิตอนนี้พัดลมผมเสียบเข้าไปที่ตัว onboard มันนะครับมันก็เลยไม่ได้โชว์ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเสียบให้มันขึ้น speed ของพัดลมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับตอนนี้ถ้าเกิดดูใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่า CPU นะครับถ้าเกิดตอนนี้ clock เนี่ยเราไม่ได้ overclock เท่าไหร่เลยนะครับมันก็จะวิ่งประมาณจริงวิ่ง 4.6 ใช่ไหมอย่างบาง core เนี่ยวิ่ง 4.6 นะครับไหนลองดูซินะสเปคของตัว AMD เนี่ยเขาว่าไง นะครับ AMD เขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับวิ่งได้ตั้งแต่ 3.8 นะครับ แล้วก็ boost clock 4.6 เห็นไหมมันก็คือ boost clock เต็มๆของมันละนะครับ เราก็ไม่ได้มาทำอะไรมันนะครับก็มันก็โอเคพอจะวิ่งได้นะครับ พอสมควร นะตอนโดยภาพรวมเนี่ยสเปคนี้ก็พอไหวนะครับสเปคนี้ก็พอไหว แล้วก็มันน่าจะเคลื่อนที่ได้พอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะทำอะไรเราก็บางทียกไป demo เนาะยกไป demo ยกไปจัดอบรมอะไรเงี้ย นะครับเครื่องนี้จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีมากนะเนื่องจากว่าความทนทานของมัน นะไอ้เคสเนี่ยแต่จริงๆมันมีตัวหุ่นเคสอย่างเงี้ยอีกหลายตัวนะแต่ในแง่ของความหนาของเหล็ก อันนี้ที่เห็นเนี่ยนะมันเหมือนเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะแบบแข็งมากทั้งบนทั้งล่างนะแต่ผมก็ไม่เคยเอาไปกระแทกเหมือนกันนะว่าเป็นยังไง แต่ก็คือดูค่อนข้างทนทานใช้ได้เลยแหละ นะแต่ก็มีติดอยู่บ้างแหละหนึ่งก็คือเรื่องของความร้อนนะเนาะแล้วราคามันก็ไม่ถูกนะไอ้เคสตัวนี้ราคาไม่ถูกเลย นะครับ แต่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ แต่ข้อดีของพอร์ตมันก็ดีอย่างนะพอร์ตมันมี USB-C นะแล้วก็มี USB ธรรมดานะแต่ประเด็นก็คือไอ้เครื่องผมเนี่ยนะครับไอ้บอร์ดเนี่ย มันดันไม่มี USB-C มาอีก ถ้าเกิดเราเห็นภาพชัดๆไหมเดี๋ยวนะ ดูภาพชัดๆของมันเนี่ยนะครับ ผ่าภาพของมันเนี่ย นะครับมันมีพอร์ต USB อยู่ตรง แถวๆนี้ละมั้ง จะเห็นว่าไม่มี USB-C อีกนะครับ เพราะฉะนั้นคือตอนคือเมนบอร์ดบ้านเราเนี่ยมันสลับกันไปสลับกันมาเนี่ยนะผัดกันอันนั้นขาดอันนี้อันนี้ขาดอันนั้นอะไรเงี้ย <laughs> พอกันไปหมดเลย นะครับอย่างอันนี้ไม่มี USB-C นะครับมีแต่ที่เป็น USB 3 นะครับก็คือแล้วแต่ผมก็เคยลองซื้อตัวแปลงมาแปลงจาก USB 3 เป็น USB-C แล้วก็ให้พอร์ตเป็น USB-C ไป แล้วไอ้พอร์ต USB ธรรมดาเนี่ยนะครับที่เป็น USB 2 เนี่ยก็เอาเสียบไปช่อง ของเขาไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูตามเนี้ยปกติแล้วเนี่ยสีฟ้ามันคือ USB 3 ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 3.1 3.2 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่เลวนะเครื่องนี้โดยรวมเคสนี้โดยรวมก็ไม่เลวแหละ แต่ถ้าเกิดถามว่าจะซื้อมาใช้เหรอผมว่าลองมองหา choice อื่นไปด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดแหละนะครับว่าถึงมันจะดูทนทานผมส่วนใหญ่ผมก็ชอบที่มันทนทานแหละ นะครับแล้วก็จริงๆมันก็ใส่ได้ดีนะมี 280 ใส่ได้ มีใส่ไอตัว พวกอะไรนะ พัดลมได้อะไรเงี้ยนะก็ไม่เลวไม่เลวนะครับ โอเคนะครับ โดยรวมนะครับวันนี้ก็ คงมีประมาณเท่านี้นะครับเล่าให้ฟังถ้าเกิดสมมุติวันไหนนะครับผมมีการอัปเดตนะครับมีการเปลี่ยนเครื่องหรืออะไรเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนจริงๆทุกวันนี้ด้วยสเปคตรงนี้นะครับแค่ซีรีส์7 Ryzen 7เนี่ยนะครับก็วันรันไหวละ นะครับแค่เดี๋ยวเรากลับไปดูนี่อีกทีดีกว่านะครับไอตัวที่มันหลักๆจริงๆเลยเนี่ย นะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดดูโดยภาพรวมนะครับโดยตรงในแง่ของตัว CPU เดี๋ยวนะมันหายไปไหนนี่ นะครับ มันมีแค่ Memory นี่แหละกับเรื่องของ Disk นะครับเรื่องของ Disk เนี่ยตอนนี้จะเห็นว่ามี Disk 2 ตัว นะครับไอ้ Disk 2 ตัวเนี่ยแหละอันนึงผมก็ใส่ตัวใหญ่เลยนะ980 Pro นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเร็วสุดเลยแหละนะของ NVMe นะครับและอีกอันนึงเนี่ยผมก็ใส่ตัวนี่น่าจะเป็นตัว Blue นะน่าจะเป็นของWD Blue นะครับ 2 ตัวนี้ก็อันนี้ก็ 500 กิก นะครับอันนี้ก็ 500 กิกนะครับรวมกันก็โอเคก็พอกระจายไป 2 อันนะแต่เวลาสมมติเราสตาร์ท VM นะเราจะเห็นเลยนะครับว่าไอ้ ที่ไปหนักๆเลยเนี่ยก็คือตรงนี้แล้วยิ่งนึกถึงภาพเราทำ snapshot อะไรเงี้ยนะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมใส่ไอ้ฮาร์ดดิสก์ไว้อีกอันหนึ่งนะครับเอาไว้เก็บ snapshot นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นั่นละนะแต่ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีนะครับมีอินเทอร์เน็ตมีเนื่องจากบอร์ดมี Wi-Fi ด้วย นะครับก็เท่ากับว่าเครื่องนี้นะครับมันสามารถมี 3 เครือข่ายเลย นะครับมีที่ออกภายนอกนะมี Wi-Fi ใช่ไหมมี Ethernet on board แล้วก็มี Ethernet card นะที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยครับเป็น Ethernet card ที่ใส่เข้าไปอีกอันหนึ่งนะก็ไม่เลวก็ไม่เลวนะครับก็ถือว่าโดยภาพรวมเนี่ยเครื่องนี้ก็พอใช้ได้นะใช้ได้สำหรับงานที่มีอยู่นะครับสำหรับไปทดสอบไป demo อะไรเงี้ยนะครับมันก็สามารถจบในตัวได้ นะครับแต่แน่นอนนะครับมันคงไม่เหมือนที่ว่าถ้าจะเอาเครื่องไป run bot ในพวกนั้นต้องนับ core เยอะๆแหละจริงผมมีอีกเครื่องหนึ่งนะที่เป็นเครื่องที่ 2 ที่งอกมาเนี่ยนะครับมันวิ่งเป็นอันนี้เป็น Intel ละนะใส่เป็น i7 หรือ i5 ลืมไปละนะครับก็ยังไม่ได้มีพวกนี้จะหลักๆจะเห็นว่า run เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับไอ้ตรงนั้นผมจะ run เป็นพวก target machine พวก endpoint อะไรเยอะมากขึ้นนะครับก็ยังไม่ได้ค่อยรับ load เยอะเท่าไหร่ นะครับแต่นั้นเนี่ยก็คือเป็น ใส่ด้วยคราวนี้เป็นพัดลมแหละนะครับเป็นใช้พัดลม ไปเลยนะใช้พัดลมให้เห็นเลยดูว่าก็ยังพอไหวนะแต่ตัวเคสมันเนี่ยผมใส่ เคสที่ มันจะเป็นเคสของ Fractal นะชื่อว่า Fractal นะเป็น Compact Nano นะครับก็ใหญ่พอสมควรนะคงยกไปไหนไม่ได้นะถึงมันจะเป็น ITX ก็เถอะนะครับแต่ก็น่าจะยกไปไหนไม่ได้นะครับก็ แต่โดยรวมตอนนี้ก็โอเคครับไอ้เครื่องนี้นะครับทำแลบปกติ CPU เวลามันขึ้นนะก็คือมันจะประมาณสัก 30 34% แหละนะครับก็ยังพอไหวอยู่นะครับที่ต้องห่วงก็เรื่องอุณหภูมิ ของ CPU ก็ยังโอเคนะครับโดยตัวที่มีถึงมันจะร้อนหน่อยก็เถอะนะครับมันก็ยังโอเคอยู่ นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับเดี๋ยววันไหนมีอะไรอัปเดตนะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจะมาได้อัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนึงละกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องทำงานละ เค <laughs> รื่องทำงานจริงๆนะครับ แล้วมันมีเครื่องทำงานเครื่อง overclock เครื่องเล่นเกมใช่ไหมเครื่องทำงานนี้เป็นลูกเมียน้อยสุดละนะเพราะเรามองว่าเอาไม่ต้องเอาอะไรมาก <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับก็วันนี้ก็คงประมาณเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ